พอเด็กๆเจอลิงก์ทำใบงานนะคะ เด็กๆกดเข้าไปที่ลิงก์นี้เลยค่ะ ทำใบงานส่วนประกอบของพืชดอกนะ พอเด็กๆกดเข้าไปปุ๊บจะเจอหน้าจอแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วให้เด็กๆกรอกชื่อ ชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้ครูแสงตะวันก็ teacher นะคะ จะพิมพ์คำว่า teacher ไปเด็กๆก็พิมพ์ชื่อตัวเองนะคะ ปสองทับอะไร สองทับหนึ่ง สองทับสอง สองทับสาม หรือสองทับสี่ เลขที่เท่าไหร่ เติมลงไปให้เรียบร้อยนะคะ อ่า ทีนี้เด็กๆมาดูกันว่า วิธีการทำใบงาน ทำยังไงนะคะ มันจะมี คำที่ให้เลือกอยู่ด้านบนนะคะ เด็กๆก็นำคำที่อยู่ด้านบนมาเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้อง อย่างเช่นสมมตินี่นะคะ ข้อที่หนึ่งเขาชี้ไปตรงส่วนประกอบของ อะไรก็ให้เด็กๆเอาลงมาตอบ สมมติอ่าคุณครูจะยกตัวอย่างหนึ่งตัวอย่างเพื่อให้เด็กๆเข้าใจได้มากขึ้นอ่าตัวอย่างที่หนึ่งคือชี้ไปตรงยอดเกสรเพศเมีย นะคะ เด็กๆ ไปหาซิเกสรเพศเมียอยู่ตรงไหนอ่าตรงนี้เจอแล้วอ่านำมาลงใน ช่องว่างนะคะ เด็กๆจิ้มเลย จิ้มแล้วเอามาเติม ตำแหน่ง ตำแหน่งอยู่ตรงไหน อยู่ตรงชั้นในสุดไหมอ่าอยู่ชั้นในสุด ตรงนี้ อ่าเสร็จแล้วทำหน้าที่อะไร เกสรเพศเมียทำหน้าที่อะไรคะ ทำหน้าที่ สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียอ่าเดี๋ยวเอามาเติมแบบนี้นะคะ เติมไปจนกว่าเด็กๆจะทำครบ อ่าทีนี้ครูแสงตะวัน มั่วเพราะ จะไม่เลือก สิ่งที่มันถูกต้อง แต่ว่าสิ่งที่ถูกต้องก็คือข้อที่หนึ่งคุณครูแสงตะวัน สาธิตให้เด็กๆดูแล้ว อ่าไปเลย ทีนี้คุณครูก็จะสาธิต ให้เด็กๆดูว่าเด็กๆต้องทำให้เสร็จทั้งหมดทุกข้อเลย แต่อันนี้คุณครูไม่ได้ไม่ได้จับอันที่ถูกต้องให้นะคะ แต่คุณครูจะสาธิตว่าเด็กๆต้องทำให้เสร็จครบทุกข้อ แบบนี้แบบ อ่า เสร็จแล้ว พอเด็กๆเติมคำตอบลงไปเสร็จแล้วที่คิดว่าถูกต้อง ให้กดคำว่า finish ตรงกลาง เห็นไหมคะ สีฟ้าๆกรอบสีฟ้ากดลงไปเลย อ่า จะมีหน้าต่างแบบนี้ปรากฏขึ้นมาให้เด็กๆดู เด็กๆก็เลือก ฝั่งซ้ายมือที่เป็นรูปแว่นขยายนะคะ check my answer เช็คคำตอบ ปึ๊บพอเด็กๆเช็คคำตอบปึ๊บคะแนนโผล่มาหรือยัง คะแนนของเด็กๆอ่าในคะแนนของเด็กๆจะโผล่มาแล้ว พอคะแนนโผล่มาปุ๊บเด็กๆถ่ายหน้าจอ ถ่ายภาพหน้าจอนะคะปึ๊บ แชะเสร็จแล้วส่งเข้าไป ไลน์ Open Chat ส่งงานวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ แค่นี้ก็เสร็จเป็นอันเรียบร้อย มีแค่หนึ่งใบงานนะคะ วันนี้ขอให้เด็กๆทุกคนโชคดีในการทำใบงานนะคะสำหรับวันนี้คุณครูแสงตะวันก็จบไปเพียงแค่นี้ ไปพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ